14:51 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไป BDMS Connect Center เขตปทุมวันทรงเปิดการประชุมวิชาการบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนประจำปี 2566 จัดภายใต้แนวคิด A Road to Lifelong Well-being เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและประสบการณ์ทางวิชาการแก่บุคลากรทางการแพทย์ในสาขาต่างๆ นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อสังคมทุกช่วงวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ปัจจุบันประเทศต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรมีอัตราการเกิดน้อยลงขณะที่ประชากรมีอายุยืนยาวขึ้นทำให้สังคมผู้สูงอายุมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีจะทำให้ผู้สูงอายุใช้ประสบการณ์และความรู้ช่วยเสริมสร้างศักยภาพของตนเองทางที่ทำงานสังคมรอบข้างและประเทศชาติให้เกิดผลลัพธ์หลายๆด้านที่ดีขึ้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงนวัตกรรมของกลุ่มโรงพยาบาลในเครือ BDMS นิทรรศการการดำเนินงานของมูลนิธิเวชดุสิตและโครงการ President Award เวลา 17:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแดนนี่ไวท์เฮดเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทย วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงณฐานปฏิบัติการเอกราชกองร้อยตชด315บ้านร่มเกล้าบ้านสงบสุขตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ได้แก่ฐานปฏิบัติการเอกราชฐานปฏิบัติการอธิปไตยฐานปฏิบัติการภูสอยดาวและศูนย์อำนวยการประสานงานภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นองคมนตรีไปสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาว เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานพร้อมทั้งรับฟังสรุปผลการดำเนินงานด้านต่างๆเมื่อปี 2547 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ ทรงห่วงใยราษฎรที่ฐานะยากจนขาดความรู้ด้านการเกษตรที่ถูกต้องสภาพป่าเสื่อมโทรมมีการบุกรุกป่าจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงขึ้นพระราชทานแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริสามารถฟื้นฟูป่ารักษาระบบนิเวศต้นน้ำกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ราษฎรมีความรู้และจิตสำนึกอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่าใช้ที่ดินที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดผลผลิตที่เพียงพอต่อการบริโภคมีความรู้การทำการเกษตรไม่ใช้สารเคมีและร่วมกันจัดตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์รักน้ำลุ่มน้ำภาคมีสมาชิก 23 รายทำให้มีรายได้ที่สูงขึ้นส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน จบ